ใจเย็นลูกเดินเลือกก่อนก็ได้หลัง
ยังเลือกไม่ถูกเลย
ไม่ต้องรีบเลยลูกใจเย็น ดูรอบๆก่อนวันหลังก็ขอเงินแม่มาซื้ออีกทำงานช่วยแม่ตีให้แม่ซื้อของเล่นให้ เด้อ ไปทำงานช่วยแม่แม่มีอะไรหนูทำไหมให้หนูล้างจานอะไรอย่างเงี้ย ให้หนูทอดไข่ให้กินไหมซื้อของเล่นให้หนูด้วยว่าสัน ใจเย็นดูให้ทั่วๆก่อน
นี่นะ201งานนี้ด้วย อันนี้เอาไปไม่จะด่าไหน
อ่ะชอบแบบไหนลูกเอาเลย
เอาค่ะ คุณหมอฟัน
เอานั้นเหรอ
ใหญ่มาก
อันนี้เหรอ
เอานี้ใช่ไหมลูก เอานี้ใช่ไหม เอานี้ใช่ไหม มาให้ลุง